ตัวพ่อของวงการ มิค บรมวุฒิโผล่คอมเมนต์กลางไอจีแอฟทักษอร หลังเห็นรูปล่าสุดที่ลงในไอจีส่วนตัว สวยจนต้องคอมเมนต์ หลังเลิกกับอดีตสามี สงกรานต์เตชะณรงค์แม่แอฟทักษอรพักสุขเจริญ นั้นได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งและต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบ ซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงไม่ได้เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กันเพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆแถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นรูปในชุดเดรสสีฟ้าสวยสะดุดตาสุดๆ แต่ที่ทำเอาชาวเน็ตสะดุดเห็นทีจะเป็นคอมเมนต์จากคนในวงการอย่าง มิค บรมวุฒิทิ้งระเบิดกลางไอจี แอฟทักษอรโดยทางด้าน มิค บรมวุฒิได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าสวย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 ออร่าเหมือนคนมีความรัก ครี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 ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันเพียบ